าบนะ
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
คุณอ่านเป็นคำหยาบ
ใช่
ตอนแรกฉันอ่านไปคิดว่าเป็นคำว่าอวัยวะเพศ
ไม่
เออ
ฉันอ่านคำว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะ
ก็นั่นแหละคำนั้นแหละ
ก็คือนั่นแหละก็คืออาจจะพูดอามาโนอ่านเป็นคำว่าอะไร
คาย
คาย
คายก็ได้
หรือว่าดาบ
อ่ะ บุกโกะถูก
ฮะ
ฉันเพิ่งรู้
ดาบเหรอ
วันนี้เอาตรงๆตัวเองเวลาเดินขึ้นไปอ่ะเห็นว่ามีอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อตอนนั้นที่เธอ
มี
มีอยู่แล้ว
อยู่ตรงเจดีย์ฉันยังถามเขาเลยว่าใครวะ ไม่ใช่คำว่าควยนะฮะ
เออ เป็นคำว่าดาบเหรอ
เริ่มคิดเขาเขียนคำว่าดาบ
อ๋อสรุปแล้วคำว่าดาบ
แล้วคนที่ชื่อดาบมีตัวตนจริงๆ
เอาเหรอ
อ๋อ เขาสลักชื่อเขา
ดาบเป็นคนที่ขึ้นไปเริ่มสร้างเจดีย์ฮะ
อ๋อ
คนส่วนใหญ่เว็บแรกก็จะไม่ได้อ่านคำว่าดาบ
ค่ะ
เว็บแรกของคนจะอ่านคำว่าควย
อวัยวะเพศอ่ะ
ถูกต้องไหม
ถูกค่ะแม่
ไม่ผิดแล้วก็ไม่บาปด้วย
ค่ะ
นะฮะแต่จะอ่านเป็นคำอย่างที่เรารู้กันไปปรากฏแล้วที่จริงนะฮะหินก้อนนี้ ผู้รู้ให้ข้อมูลดังนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คนที่เขียนหินก้อนนี้ชื่อว่าดาบ
อืม
ชื่อว่าดาบ ดาบเนี่ยเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ดาบเป็นคนหลุดโลกฮะ
อืม
เป็นคนหลุดโลกเลยไม่มีหลักไม่มีแหล่งตอนนั้นก็มีพระองค์หนึ่งพระที่ ต้องขึ้นมานั่งจำศีลภาวนา
ค่ะ
อยู่บนถ้ำนาคาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาจะมีพระองค์หนึ่งที่คอยมานั่งจำศีลภาวนาอยู่คือทุกวันนี้พระองค์นี้ก็ยังอยู่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
พระอาจารย์วินิตสุเมโถ
อืม
นะครับเมื่อก่อนเนี้ยดาบจะเป็นคนที่ช่วยพระอาจารย์วินิตแบกหามไม้
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยคุณคิดดูว่าเวลาขึ้นไปซ่อมแซมบนถ้ำนาคาเนี่ยตรงจุดที่เรียกว่าเป็นจุด นั่งสมาธิ
อืม
ดาบเป็นคนไปบูรณะหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ดาบเป็นคนขนไม้
ค่ะ
ดาบเป็นคนไปซ่อมแซมถ้ำชัยมงคล
ค่ะ
หรือถ้ำหลวงปู่วังปัจจุบันดาบเสียชีวิตแล้วฮะ
อืม
ดาบคนนี้ตายไปแล้ว
ค่ะ
ดาบตายยังไงรู้ไหมฮะ
ยังไงคะแม่
ผูกคอตายบริเวณข้างบนนั่นแหละ
อืม
อ๋อเหรอ
หลังจากเขียนเนี่ย
ค่ะ
หลังจากเขียนนี้ไปดาบก็ผูกคอตาย
อุ๊ยเห็นไหม
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นกี่ปีที่เขาผูกคอตาย
ประมาณไม่ถึง10 ปี
อืม
เมื่อก่อนเนี้ยโอเค ขออธิบายอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้ำนาคาที่วันนี้โอ้โหประหนึ่งฉันเป็น PR เมืองกาญไปแล้วนะฮะ
โอ้จริงๆเพราะคนแชร์รูปคุณแม่สุดฤทธิ์สุดเดชค่ะ
เมื่อวานปล่อย teaser
เป็นทูตการท่องเที่ยวละ
เออ
ปรากฏว่า
พูดแห่งมู
ตัวเองไม่ได้ขึ้นรายการใหม่มานานมากแล้วเนาะ
ค่ะเออ
เออ
ขึ้นรายการใหม่ฉันโอ้โหตายวันเกิดฉันจะปล่อย
จริง
teaser รายการใหม่
เออเป็นยังไงล่ะแม่
เออ
ปล่อยปุ๊บปิดปั๊บ
เออ ลุงพลมาเมื่อวานเป็นไงบ้างออกแฉปั๊บ
นั่นแหละท่านผู้ชมขออธิบายอีกคำหนึ่ง
ค่ะ
เขาเขียนคำว่าดาบ
ดาบนะ
อืม
อย่าไปคิดอย่างอื่น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคำว่าดาบคนที่เป็นคนที่ชื่อดาบมีชีวิตจริงๆคนที่ชื่อดาบเป็นคนไปบูรณะปฏิสังขรณ์ถ้ำนาคา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนเนี้ยเอาตรงๆนะ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นถ้ำนาคา
อ่า
อื ม
เมื่อก่อนยังไม่เป็นเกล็ดงู
ค่ะ
เกล็ดงูจริงๆที่มีการค้นพบถ้ำนาคาจริงๆที่คนรู้สึกว่าเนี่ยทำไมถึงเหมือนพญานาค
เออ
ทำไมถึงเหมือนพญานาค เขาเพิ่งมารู้ว่าเป็นเหมือนถ้ำพญานาคเมื่อเดือนมีนาคมนะฮะ
ที่ผ่านมาเหรอคะแม่
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าในระหว่างนั้นมีนาเมษามีนาเราค้นพบว่าตรงนี้เฮ้ยทำไมมันเป็นเกล็ดพญานาค
เออ
อืม
ค่ะ
เมษายนเราเจอโควิด
ค่ะ
อืม
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ณตอนแรกๆเรายังไม่เจอเศียรพญานาคเลย
ใช่
ณตอนนี้เราเจอเศียรพญานาคทั้งหมด3เศียรแล้ว
ค่ะ สามเสียน
ใช่
แต่ตามที่เขาเคยมาบอกฉันเนี่ย
ค่ะ
เก้า
ต้องมีกี่เสียน
9เศียร
เก้าเสียนแต่เจอ
แต่ตอนนี้เราเจอสาม
เจอแค่
สาม
แล้ว
3จะต้องเจอ9แต่ก่อนหน้านี้มันก็แปลกว่าทำไมคนที่ชื่อดาบเนี่ยก็ตายไปนานแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ดาบเนี่ยเมื่อก่อนครูบาอาจารย์หลวงปู่ที่เรียกว่าหลวงปู่ที่ปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ทำไมจะต้องมาปฏิบัติตรงนี้ถึงจะสำเร็จ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี